เป็นห่วงนะฮะว่าหนี้คนไทยเนี่ยจะย้อนกลับ และความเป็นห่วงก็เป็นจริงและสาระสาเหตุเหตุผลที่หนี้คนไทยนั้นกลับมาเพิ่มขึ้นฟังแล้วจะตกใจเหมือนกันนะครับ
ร่วมคุยกับบัญชาโดย Exim Bank
ปรากฏว่าล่าสุดครับ เป็นห่วงนะฮะว่าหนี้คนไทยเนี่ยจะย้อนกลับและความเป็นห่วงก็เป็นจริงและสาระสาเหตุเหตุผลที่หนี้คนไทยนั้นกลับมาเพิ่มขึ้นฟังแล้วจะตกใจเหมือนกันนะครับ เวลาเราพูดถึงเรื่องของหนี้เสียที่เรียกว่า เอ็น พี แอล เนี่ยนะครับทุกคนก็จะพูดถึงว่าเออเนี่ยนะเป็นหนี้ที่แบบว่าพอถึงเวลาแล้วเราก็จ่ายไม่ทันตามที่กำหนดเข้าสามรอบบิลอย่างนี้เป็นต้นนะครับเขาก็จะแทงกลายเป็นหนี้เสียทันทีนะฮะและจากเรื่องของหนี้เสียตรงนี้เนี่ยทางการเขาก็พยายามที่จะมีการอะไรครับแก้ไขหนี้จับบรรดาเจ้าหนี้ลูกหนี้มาคุยกันแล้วก็คุยเจรจาปรับโครงสร้างหนี้แล้วก็พยายามจะให้หนี้นี่มันลดลงไปได้เร็วที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ยิ่งลดได้เร็วกำลังซื้อก็จะกลับมาถูกไหมครับไม่ว่าจะเป็นหนี้องค์กรหนี้ธุรกิจหนี้ส่วนตัวนะครับหนี้ทุกคนทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยแน่นอนครับพอเวลามันลดต่ำลงเนี่ยมันหายใจหายคอได้คล่องขึ้นถูกไหมฮะกำลังซื้อมันก็จะงอกเงาโอ้โทษนะมันก็จะงอกตามขึ้นมาพร้อมไปด้วยเลยครับมุมมองที่มีต่อภาวะเศรษฐกิจในเชิงบวกพลังบวกมันจะเกิดขึ้น ถ้าแก้ช้ามันก็เหนื่อยแล้วครับนะฮะในขณะที่แม้ว่า จี ดี พี มันจะขยายตัวขึ้นไปหลายคนก็คาดว่าจะโตนู่นโตนี่แต่พอมาดูไส้ในอย่างกำลังซื้อเนี่ยนะครับมันยังไม่กลับฟื้นมาเลยรวมถึงกำลังหนี้เองก็เป็นตัวบล็อกกำลังซื้ออีกต่างหากทีนี้เรื่องนี้เนี่ยคุณสุวรรณีเจษฎาศักดิ์ผู้อำนวยการอาวุโสธนาคารแห่งประเทศไทยนี่นะครับเขาก็มีการแถลงเป็นประจำแหละเกี่ยวกับเรื่องของหนี้ครัวเรือนนะครับหนี้เสียนะครับทั้งหมดเป็นยังไงแก้ไขไปถึงตรงไหนเพราะว่าต้องการอยากจะให้รู้ไงครับว่าความคืบหน้าในการลดปัญหาหนี้เสียของคนไทยเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับซึ่งเรื่องนี้เองเนี่ยนะครับก็มีการแถลงเกี่ยวกับเรื่องหนี้เสียเทียบไตรมาสนะครับอันนี้เป็นข้อมูลล่าสุดนะฮะ ตัวเลขหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้คือ เอ็น พี แอล หรือหนี้เสียนะครับภาษาชาวบ้านเรียกหนี้เสียเนี่ยนะฮะในไตรมาสที่สามปีนี้ นะครับปรากฏว่าลดลงจากไตรมาสที่สองก่อนหน้านี้นะครับตอนไตรมาสที่สองเนี่ยหนี้เสียของคนไทยเนี่ยคิดเป็น สองจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ คือประมาณ ห้าแสนสามหมื่น ล้าน ปรากฏว่าพอถึงไตรมาสที่สามที่เพิ่งผ่านไปหยกๆนี่นะฮะหนี้เสียลดจาก สองจุดแปดแปด มาเป็น สองจุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ คือลดจาก ห้าจุดสาม แสนล้านเหลือ ห้าแสนล้านบาทก็ถามว่าลดเยอะไหมไม่ได้เยอะแต่ก็ลดก็ถือว่ามีผลกับทางจิตวิทยาอยู่นะครับก็พอพอจะพูดได้นะว่าโอเคก็แก้หนี้แล้วเนี่ยนะฮะและหนี้มันก็ลงมาแล้วทีนี้พอเข้าไปดูหนี้เสียเนี่ยนะครับถามว่าไอ้ลดเนี่ยนะไปลดตรงไหนและตรงไหนไม่ลดถูกไหมครับก็ปรากฏว่าอย่างนี้ครับหนี้เสียที่ปรับลดลงมานี่นะฮะ ก็แบ่งเป็นหนี้เสียของธุรกิจขนาดใหญ่โตนะครับเขาเขาก็มีหนี้เสียเหมือนกันนะครับพวกธุรกิจใหญ่ๆเนี่ยนะฮะก็ลดลงจาก สอง จุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ มาเหลือ หนึ่งจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้ก็คงมีการปรับโครงสร้างหนี้กับบรรดาเจ้าหนี้ธนาคารนะครับนอกจากนี้หนี้เสียกับธุรกิจขนาดกลางขนาดย่อม เอส เอ็ม อี เป็นไงลดไหมลดครับจาก เจ็ดจุดศูนย์หนึ่ง ลงมาเหลือ หกจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ อ่ะก็ถือว่าคนทำธุรกิจทำมาค้าขายอันนี้รีบแก้หนี้เลยรีบปรับโครงสร้างหนี้ธุรกิจมันจะได้ไปต่อถูกไหมครับทีนี้ก็มาถึงหนี้ส่วนตัวละหนี้ผู้บริโภคหนี้ส่วนบุคคลแล้วก็หนี้ครัวเรือนซึ่งมันก็กลมๆกันอยู่แล้วก็มีหนี้เสียเนี่ยนะฮะแบงก์ชาติบอกว่าหนี้เสียนะในสินเชื่อหรือเงินกู้ที่ซื้อเอ่อที่ยืมมาแล้วก็ไปซื้อพวกข้าวของอุปโภคบริโภคเนี่ยนะครับปรากฏว่าปรับลดลงทุกพอร์ตสินเชื่อแต่มียกเว้น สัญญาณมาดูดีนะว่ามันลดลงทุกพอร์ตเลยนะครับยกเว้นนะฮะ ยกเว้นหนี้เสียในสินเชื่อรถยนต์ที่ไม่ลดแต่กลับเพิ่มอ่านะครับแสดงว่าหนี้ซื้อรถยนต์นั่นเองครับที่ตอนนี้ยังมีสัญญาณของการเพิ่มขึ้นนะฮะปรากฏว่าอย่างนี้ครับ ไอ้เจ้าหนี้เสียของวงการรถยนต์เนี่ยนะครับที่ยืมกันแล้วไปซื้อรถเนี่ยนะฮะปรับตัวเพิ่มขึ้นจาก หนึ่งจุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ เป็น หนึ่งจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ มาดูหนี้เสียบ้านนะฮะหนี้เสียบ้านเนี่ยก็ปรากฏว่าลดลงนะฮะจาก สามจุดสามแปด มาเหลือ สามจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ หนี้บัตรเครดิตลดไหมลดเหมือนกันครับจาก สองจุดหกแปด มาเหลือ สองจุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็หนี้ส่วนบุคคลลดไหมลดจาก สองจุดสามห้า มาเหลือ สองจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ นะครับนั่นก็แสดงว่าดูไปดูมาทั้งหมดเลยเนี่ยนะฮะไอ้ที่ยังปรับไม่ลงแต่ดันขึ้นอยู่เนี่ยก็คือหนี้กู้ยืมซื้อรถลานั่นเองครับสู่พวกซื้อรถซื้ออะไรสารพัดสารเพอะไรต่างๆไม่ว่าจะเป็นรถสันดาปรถเครื่องรถไฟฟ้าอะไรก็แล้วแต่นี่นะครับกลับยังไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้ทีนี้ไปไปมาๆเนี่ยนะครับก็ปรากฏว่าแบงก์ชาติเขาห่วงนะว่า ถ้าดูต่อไปเนี่ยนะฮะโอกาสที่หนี้เสียของคนไทยเนี่ยหลังจากพยายามจะให้ลดลดแล้วเนี่ยนะแล้วพยายามแก้ไขกันแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่ลดและมันอาจจะฟื้นกลับและอาจจะกลับมาเพิ่มขึ้นถามว่าอะไรคือสองปัจจัยสำคัญที่ทำให้หนี้เสียคนไทยจะกลับมาเพิ่มขึ้นหนึ่งในนั้นก็คือเงินเฟ้ออันดับที่สองคือดอกเบี้ยขึ้นนี่เห็นไหมฮะนี่คือสองปัจจัยจะทำให้หนี้เสียของคนไทยเนี่ยกลับมานะครับเพราะฉะนั้นถามท่านผู้ชมครับว่าหนี้เสียคนไทยที่แบงก์ชาติห่วงว่าจะกลับขึ้นมาอีกเนี่ยนะครับท่านผู้ชมคิดว่ามันมาจากสาเหตุไหนมากกว่ากันระหว่าง ข้าวของแพงกับดอกเบี้ยขึ้นอ้าวส่งเลยครับท่านผู้ชมครับใครคิดว่า ข้าวของแพงก็พิมพ์ของแพงมาเลยนะครับใครคิดว่าดอกเบี้ยขึ้นก็พิมพ์ดอกเบี้ยเลยนะฮะถามคำถามที่สองสำหรับประเด็นข่าวของเรานะฮะ ท่านผู้ชมคิดว่าหนี้เสียคนไทยที่แบงก์ชาติกังวลว่าเดี๋ยวมันจะกลับมาเพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับและเขาก็บอกว่ามันมีมาจากสองสาเหตุก็คือเงินเฟ้อกับดอกเบี้ยขึ้นงั้นถามท่านผู้ชมครับว่า อันไหนเนี่ยมันเป็นสาเหตุทำให้หนี้เสียคนไทยกลับมามากกว่ากันระหว่างดอกเบี้ยขึ้นกับข้าวของแพงส่งมาเลยนะครับถ้าใครคิดว่าดอกเบี้ยก็พิมพ์ดอกเบี้ยใครคิดว่าข้าวของแพงก็พิมพ์ข้าวของแพงมานะฮะถ้าหากว่าห่วงอย่างนี้ก็แสดงว่ามันคงมีสัญญาณแปลกๆคือหนึ่งเงินเฟ้อเพิ่ม เงินเฟ้อเพิ่มก็แสดงว่าการที่ภาวะเงินเฟ้อลดลงในช่วงเพียงเดือนเดียวที่ผ่านมายังไม่ได้เป็นภาวะเงินเฟ้อที่ลดลงในระยะยาวอย่างมั่นใจได้ เขาคงมองเขาว่าในที่สุดมันอาจจะต้องมีปัญหาภาวะเงินเฟ้ออยู่อีกระดับหนึ่งก็คือกว่าจะดึงเงินเฟ้อกลับเข้าเป้า สองเปอร์เซ็นต์ ของแบงก์ชาติ คนบริหารแบงก์ชาติเขาก็บอกอยู่แล้วครับว่าประมาณปีปีครึ่งขึ้นไปนะฮะและถ้าตรงนี้ระหว่างทางเกิดมีปัญหากับเงินเฟ้อที่กระฉูดขึ้นมาอีก งั้นราคาข้าวของแพงถูกขึ้นไหมครับราคาสินค้าขึ้นราคาต่อเนื่องถูกไหมครับกำลังซื้อไม่มีถูกไหมครับมีแต่ต้องไปพึ่งกำลังหนี้เนี่ยนะฮะสุดท้ายมันก็เป็นปัญหาส่วนตัวที่สองคือดอกเบี้ยขึ้นอันนี้ชัดครับดอกเบี้ยขึ้นเนี่ยยังไงก็ต้นทุนทางการเงินเนี่ยขึ้นอยู่แล้วนะครับไม่ว่าดอกเบี้ยของแบงก์ชาติจะพยายามขึ้นน้อยๆเบาๆเพื่อรักษาการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจของประเทศไทยตามที่เขาบอกไว้ไม่อยากขึ้นแรงไม่อยากขึ้นเร็วเพราะก็มั่นใจว่าขึ้นไปก็ไม่แก้หรือว่าพยายามขึ้นเบาๆนี่แหละเพื่อรักษาทั้งวินัยการเงินทั้งไม่เป็นต้นทุนการเดินทางมาเที่ยวของคนต่างชาติในประเทศไทยนะครับดังนั้นดอกเบี้ยขึ้นคุณขึ้นช้าขึ้นน้อยขึ้นเร็วมีผลกับต้นทุนทางการเงินอยู่แล้วถูกไหมครับอันนี้คือปัจจัยหลักๆละปัจจัยที่สองคือเงินเฟ้อแสดงว่าสัญญาณเงินเฟ้อประเทศไทยเนี่ยยังไม่อยู่ในภาวะปลอดภัย ไม่งั้นแล้วเนี่ยนะครับนี่คือสองปัจจัยที่ทำให้หนี้เสียคนไทยนั้นกลับมาเพิ่มสูงขึ้นในอนาคตตามที่ธนาคารแห่งประเทศไทยเขากังวลกันนะครับงั้นเดี๋ยวเราจะดูกันนะครับว่าท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรจากคำถามตรงนี้ของเราเมื่อสักครู่ที่แบงก์ชาติบอกว่า เป็นห่วงนะว่าหนี้เสียคนไทยนั้นจะกลับมาจะเพิ่มขึ้นจากสองปัจจัยก็คือเงินเฟ้อกับดอกเบี้ยขึ้นนั้นถามท่านผู้ชมครับว่าปัจจัยไหนทำให้หนี้เสียคนไทยกลับมาเพิ่มขึ้น ระหว่างข้าวของแพงกับดอกเบี้ยขึ้นนะครับสมมติเลยครับ